นี่เดี๋ยวเราจะไปดูที่เทกันนะครับเพื่อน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 ๆ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องพี่โอ ดัมซิ่ง อ้าวเมียโทรมา
สหาย
โอ้ย
น้อย
กิ๊กกิ๊กโทรมากิ๊กโทรมา <laughs> เอฟ ซี โทรมาครับ ดูครับขึ้นบ่อโอ้โหขึ้นบ่อชิวๆอ่ะ โอ้โห แรงจัดอ่ะเพื่อนๆแรงจัดเลย ทอทงยิงกระต่ายครับ
แซงพี่ตอนไหนวะ
กระต่ายตายหมดแน่นอนอ่ะ
ได้ปิดประตูใหม่ตัวเดินหรือว่าไหนวะตัวเดิน
ขาผมนี่แหละ <laughs> เห็นไหมนี่ เพื่อนๆเห็นในตรง สีดำๆไหมตรงโลโก้ฮิโน่เนี่ยนี่แหละรอยแผลที่ผมทำไว้
ครับ
ชนรถเซโม หลายชนเหรอหลายชนอยู่ ตาจง
แต่ของพี่วุฒิหนักเลยใช่ไหมล่ะ
คงพูดนัก
ใหม่ครับหาซื้อไม่ได้ครับมีเครื่องเดียวในโลก
เพื่อนๆครับเดี๋ยวผมจะให้ดูโทรศัพท์ของจานโอนะ <laughs> ของพี่โอครับ
จอโค้งอ่ะจอโค้งเคยเห็นเปล่า
จอโค้งครับเพื่อนๆสังเกตดีๆนะจอมันจะโค้งๆอ่ะ
นี่รุ่นใหม่ครับมีครึ่งเดียว
เคยเห็นปะ
มีครึ่งเดียวครับ
มีเครื่องเดียวในประเทศไทยแล้วผมจะบอกว่าเครื่องนี้ซื้อมาแพงมาก เครื่องละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เก้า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 ล้าน เออ นั่นแหละสายโมก็มาครับ <laughs> เฮ้ยแต่มันแต่มันโค้งจริงนะเนี่ย
นึกว่างอ โค้งที่
เพราะว่าพี่โอเฟี้ยงไปสามที
หน้าจอไม่แตกครับ
เออหน้าจอมันไม่แตกดูดิแม่งเอ้ยโคตรเท่ดิถ้า
ไม่ ที่ใส่ฟิล์มกระจกสองร้อยเก้าสิบอันนี้ร้อยเดียวยังไม่เปลี่ยนคืนเนี่ย
ถ้าใคร อันนี้เป็นยี่ห้ออะไรวะเนี่ย
ซัมซุง
ซัมซุงนะครับนี่
เจ หก บวก
โคตรทนอ่ะดูดิใครอยากได้ก็ไปซื้อได้นะครับอันนี้เขาไม่ได้จ่ายเรานะครับ ไปละ
ไปซื้อที่
นี่ครับ ทางวิ่งพอออกจากบ่อแล้วก็จะสบายสบายอย่างนี้แหละครับทางลาดยางครับ <coughs> ใครขับรถไถ บอกแล้วพี่ตินไปไหนอ่ะ
นั่นแหละโอ้
อยู่นั่นนะ อ๋อถ่ายคลิปบอก
แต่คิดด้วยเจ็บตัวด้วย
นี่ครับ
เงินที่ออก
โอ้นี่ครับที่เทครับนี่ นี่ฝุ่นไหมวะ
เออผมเช็คได้
เอ้ย อ้าวอะไร <coughs> นี่ดันเข้าบ้านนี้นะ ทำอะไรพี่ อ๋อเทบ้านนี้นี่เอง <coughs> สมุทรสาแก้วรถคว่ำเต็มเลย รถพ่วงคว่ำ ฮะ รถขนไม้สับ เลย อ๋ออ๋อ โอ้ติดสังกะสีเลยว่ะ นี่ครับ <coughs> ผมดูครับรถไถขี้เกียจเกียจทำงาน สลักหัก สลักขาดบ่
อืม ใส่น็อตเอานั่นเลย ย้ายน็อตไปไว้ฝั่งโน้นเอาน็อตไว้ฝั่งนี้ขาดอีกแล้วนี่นะ
นะ โอ้ งานเข้าเลยนะพี่ <coughs> เออ นี่ <coughs> มาแล้ว วันนี้ร้อนครับวันนี้เปิดแต่ทั้งวันเลย
นี่นะ
มาอย่าง นี่ครับ วันนี้เป็นพนักงานโบกรถด้วยครับ <laughs> เหยียบตอไม้เด้อมีตอไม้ด้วย อู้ เสียงยางเว้ย เลยเลยเลยพ่อ โอ้ หน้าดินอ่ะ อืม อ้าวแซงแล้วโดนแซงแล้ว ดั๊มซิ่งดินด่วนเดี๋ยวก็โดนแซงหรอก <coughs> โดนแซงแล้วครับ <laughs> นี่ครับรถไถซ่อมเสร็จแล้ว อ้าวไฟแช็กหล่นเดี๋ยวเก็บให้เดี๋ยวเก็บให้ เอาพี่ อยู่ไหม เดี๋ยวมาดูพี่เล็กถอยดินครับเออถอยเทดินครับ ทางแคบด้วย นี่ครับ เมื่อกี้พี่โอชนกระจกชนสังกะสีเลย โอ้ <coughs> ยัง ยัง เลย เอา <coughs> โอ้ ปีนไปเลยครับโอ้ต้องไปหน้าอีกโยกไม่ไหว โยกไม่พ้น โยกสามรอบ โอ้ติดสังกะสีเลยอ่ะ โอ้ ยกเลยครับ ตอนนี้ก็รอรถไถครับดันเข้าบ้าน รถไถเสียครับ เวรกรรม เดี๋ยวนั่งรถไปกับไอเฮงดีกว่าครับขากลับ อึช ดูครับไอ้อ้วนจะโยกกี่รอบครับ <coughs> โอ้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  โอ้รอบเดียวครับ ไม่ต้องโยกครับถอยรอบเดียวจบเลยครับ นี่ ฝีมือฝีมือ ฝีมือครับฝีมือครับ ไม่ต้องโยกครับ ว่าไงน้องรัก
พี่เอาหายไปไหน
เรื่องกีตาร์
ไม่ใช่รถทางหลวงวะ
นายทางหลวง
ผมว่าผมเกือบโดนทางหลวงเว้ย
จริงเหรอ อึ กระจกร้าว
นั่นก็จุกเรา
ดูครับนี่ครับ อ้วนบอกว่าเบื่อแล้วใส่หมวก เบื่อแล้วใส่หมวกใส่กันชนอ่ะอยากขับแบบนี้บ้างอ้วนบอก จัดเลยครับ <laughs> อ้วนจัดเลยครับโอ้ย อุ้ยลูกสาว
แค่อยากให้เป็นโต
ลูกสาวลูกสาว ว่าลูกสาวเขาไม่เห็นหรอ
ติดหนอ
โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ พามาดูที่เทครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็น้องยิงครับน้องรักของผมเองครับ ทำไมน้องแม่งหล่อกว่าพี่วะ อื้อทรงผมนี่แม่งได้วะโอเคไปแล้วครับเพื่อนๆบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ